นัดรับเหรียญเทรดดอลลาร์ทั้งหมด 3 เหรียญนะครับ ที่สนามโรงพิธีช้างเผือก อำเภอเมือง จังหวัดยะลานะครับ ซึ่งรุ่นนี้ สลามและสวัสดีนะครับ พอดีมี FC โทรมาให้ไปดูของที่ยะลานิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ของอะไรกันบ้างนั้น เรามาชมกันพร้อมๆ กันนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ของทางช่องด้วยนะครับ
วันนี้นัดรับเหรียญเทรดดอลลาร์ทั้งหมด 3 เหรียญนะครับ ที่สนามโรงพิธีช้างเผือก อำเภอเมือง จังหวัดยะลานะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยผมรับซื้ออยู่เหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ พวกเนื้อเงินแบบนี้นะครับ ห้ามขัดห้ามล้างห้ามเช็ด แม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ก็ห้ามเช็ดนะครับ ไม่งั้นราคาตกได้นะครับ รุ่นนี้เนี่ยหาง่ายครับ ซื้อง่ายขายง่ายนะครับ ราคาก็ดีด้วยนะครับ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ ใครจะมาขายร้านผมเนี่ย ผมจะฝากตลอดเลยช่วงนี้ว่า ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ ไม่ต้องมีค่าใบรับรอง ไม่ต้องมีค่าใบประกาศสินค้าอะไรใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ ถ้าใครเนี่ยให้โอนค่าใบรับรองเมื่อกี้ แสดงว่าอาจจะเป็นมิจฉาชีพได้นะครับ ระวังให้ดีด้วยนะครับ ถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆ กันนะครับ ว่าวันนี้ผมจะได้เหรียญอะไรกันบ้างนะครับ
สำหรับเหรียญที่นัดรับวันนี้นะครับ ทั้งหมด 3 เหรียญด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นเหรียญเทรดดอลลาร์แบบนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญที่สัปดาห์นี้เนี่ยมีของเข้ามาตลอดเลยนะครับ ถือว่าซื้อง่ายขายง่ายนะครับ แล้วก็มีราคาแพงด้วยนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยผมรับซื้ออยู่เหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ พวกนี้เนี่ยผมจะฝากตลอดเลยนะครับ ว่าห้ามขัดห้ามล้างห้ามเช็ด แม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ก็ห้ามเช็ดนะครับ นับประสาอะไรถ้าเราเอาแปรงไปขัดทำให้ราคาตกได้นะครับ ถ้ามันดำๆ แบบนี้นะครับ ก็ปล่อยไว้แบบนี้เลยครับ อย่าไปขัดอย่าไปล้างให้มันนะครับ ไม่งั้นราคาจะตกไม่ถึง 3,000 นะครับ อย่างเช่นดำๆ แบบนี้ ก็ปล่อยไว้แบบนี้เลยนะครับ ไม่งั้นราคาจะตกได้นะครับ ส่วนใครที่จะมาขายร้านผมเนี่ย ผมก็ฝากตลอดเช่นเดียวกันนะครับ ว่าถ้าขายของร้านผมเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ ก็สามารถส่งรูปมาประเมินราคาให้ฟรีครับ ไม่เรียกเก็บค่าใช้จ่าย ถ้าเพจไหนเรียกเก็บค่าใช้จ่ายเนี่ย เรา คิดไว้ก่อนเลยว่าน่าจะเป็นมิจฉาชีพนะ เพราะว่าเราจะขายของให้เขา ทำไมเราต้องจ่ายตังค์ให้เขานะครับ ทั้งที่เราต้องได้เงินสิ ยกตัวอย่างเช่น ถ้า 3 เหรียญนี้เขาอาจจะตีราคาหลักแสนเลยครับ เพื่ออะไรครับเขาตีราคาแพงๆ เพื่อที่เขาจะเหมือนกับว่าโน้มน้าวเรา ให้เราเนี่ยคิดว่าราคาดีนะ แต่ว่าต้องมีค่าใช้จ่ายก่อน ประมาณ 500 ถึง 1,000 บาท อันนี้แล้วแต่ความสามารถของเขา 500 ถึง 1,000 ค่าอะไรครับ ก็เป็นค่าใบรับรอง ค่าใบเซอร์ ค่าประกันสินค้าอะไรของเขาเนี่ยนะฮะ จากที่จะเราได้เงินกับที่จะต้องเสียเงินให้เขา อันนี้ก็คือร้านผมจะฝากตลอดเลยนะครับ ว่าอย่าไปโอนให้เขานะครับ ส่วนใครมีอะไรอีกที่อยากจะมาขายผมหรือว่าอยากจะเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับ เช่นเหรียญเทรดดอลลาร์นะครับ หรือว่าเหรียญ $1 หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญหิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ผมมีแยกเป็น EP นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเขาเรียกว่าเหรียญนกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนามของประเทศฝรั่งเศส หรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญอินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนะครับ ประมาณ 300 ถึง 500 บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญหยวนซื่อไข่นะครับเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญเอ็ดเวิร์ดนะครับ เอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมี 2 รุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก 27 กรัม จะผลิตแค่ 2 ปีก็คือปี 1903 และ 1904 เราดูตรงนี้นะฮะ 03 กับ 04 ส่วนรุ่นเล็กจะมี 3 ปีก็คือปี 1907 1908 และ 1909 นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเหรียญสเปนเนี่ยอายุ 200 กว่าปี แต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ 500 ถึง 1,500 บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอส อันนี้ก็ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆ เช่นคาร์ลอส 3 คาร์ลอส 4 พวกนี้ราคาสตาร์ทอยู่ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ
ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆ อย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ ประมาณ 100 ถึง 200 บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับเหรียญต่างประเทศนะฮะ ต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัยรัชกาลที่ 8 นะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังค์รูเนื้อเงินลายกนกนะครับ สตังค์รูเนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญ 20 สตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะ 20 สตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่ 3 ราคาก็คือ 50 และ 20 50 และ 20 ที่มีราคาก็คือเฉพาะ 20 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญร.7นะครับ ก็คือช้างใหญ่นะฮะ คือรุ่นนี้เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่ 2 ราคาก็คือ 25 และ 50 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่ 6 นะครับ จะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพตนะครับ ต่อไปมาดูของร.5นะครับร.5 เช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรสและมีรส มีรสเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่ 120 จนถึง 126 ต่อไปมาดูช้างในพานของร.5นะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของร.4 ร.4 จะคล้ายๆกับร.5 เลยนะครับ จะต่างกันที่จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดูพดด้วงนะครับ พดด้วง จบไปแล้วสำหรับเหรียญเนื้อเงินนะฮะ นี่คือตัวอย่างนะ ต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่ 9 หน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่เหรียญ 20 บาท 3 รอบของร.9 นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญ 50 บาทพศลต่อไปมาดูเหรียญ 50 บาท วาระ100 ปีพิพิธภัณฑ์นะครับ เป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่าเหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่ 150 บาทขึ้นไปนะครับ เราดูตรงนี้นะฮะ 150 บาท อันนี้ก็วาระ 150 บาทนะครับ ส่วนนี้คือวาระ 200 บาทนะครับ เราดูตรงนี้นะฮะ วาระ 200 บาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระ 600 บาทนะครับ อันนี้ก็ 600 บาทนะครับ อันนี้ก็ 600 บาทนะครับ
ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้น สามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ 0848906320 หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ID Line Ronnie A9 เรามาชมตัวอย่างแบงก์อื่นๆ ที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วน ร.9 จำง่ายๆ ที่มีราคาหน่อยนะครับ ก็คือจะเป็นเลขแดง คือเลข 1 2 3 จะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆ ท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ